สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมนัทตำรารถสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชันหน้าจอกลางของ Aion UT คันนี้ พร้อมทั้งอธิบายรายละเอียดตัวฟังก์ชันปุ่มกดนะครับว่าแต่ละฟังก์ชันและปุ่มกดนั้น เขามีหน้าที่อะไรและทำงานยังไง ไปดูกันเลยครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ไม่ได้บดบังสายตาอะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะควบคุมเกี่ยวกับความเร็วนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับ กิโลเมตรนะครับกำลังวัตต์ แบตเตอรี่ระยะทางนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยแล้วทางด้านนี้ก็จะเป็นลมยางนะครับนี่ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เป็นลมยางเนาะประมาณนี้นะ ด้านนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่นะทางด้านจอตัวนี้ หลักๆ จริง ๆ นะครับ มันจะอยู่ที่ตัวนี้ครับนี่ฮะหลักอยู่ที่จอใหญ่เลยนะครับ จอกลางก็จอก็จะประมาณนี้นะโล่งๆนะครับ ยังไม่ได้มีอะไรนะครับ เพราะว่าพวกธีมพวกอะไรเงี้ยนะครับ ก็อยู่ที่ผู้ใช้งานนะครับ จะไปเลือกปรับนะว่าจะใช้ยังไงนี่ครับ เริ่มจากปุ่มนี้ก่อนนี่ครับ ก็จะเป็นตั้งค่า wallpaper นะครับนี่ฮะลักษณะนี้นะครับก็จะเลือก wallpaper มา ประมาณนี้นะ โอเคฮะถัดมาครับผม ปุ่มลำโพงนะครับ ก็จะเป็นการควบคุมเสียงนะครับในตัวรถนะครับเนี่ยฮะมีเดียเพิ่มนะครับเพิ่มเสียงลดเสียง ระบบนำทางนะครับนี่ฮะจะมีระบบนำทางมาให้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ระบบนำทางเสียงไมโครโฟนนะครับ แล้วก็เสียงมือถือ ก็จะเริ่มจากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ฟังก์ชันตรงนี้ที่สำคัญที่เด็ดนะครับของรุ่นนี้ดูนะฮะ เอฟเฟกต์เสียงนะครับ นี่เขาจะมีมาให้นะครับ มีเสียงธรรมชาตินะครับ แล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพเสียง แล้วก็เสียงเบสหนักแน่นนะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เสียงอยู่ทางด้านนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนี่ทางนี้ดูนะฮะ ตำแหน่งการรับฟังเสียงที่ดีที่สุดปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บ นี่ครับ ก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ฮะเสียงทางด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าอยากให้เสียงที่เราอยากจะรับฟังที่สุดเนี่ย เราอยากจะรับฟังในส่วนไหนของตัวรถนะครับเนี่ยอย่างเช่น ซ้ายขวากลางหลัง เลือกได้หมดเลย อันนี้ตอบโจทย์สำหรับผมนะ ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะ ค่อนข้างชอบนะครับ ส่วนตัวถัดมานะฮะปุ่มนี้คือปุ่มลักษณะเป็นรูปเบาะนี่นะครับ ก็ขึ้นมาแบบนี้เลย อันดับแรกเลยเรามาดูที่ฟังก์ชันตัวแรกก่อนนะครับ นี่ครับควบคุมการเปิดและปิดนะฮะก็จะเป็นการควบคุมปิดเปิดม่านบังแดดนะครับสำหรับตัวที่เป็นพรีเมียมนะครับเขาจะมีกระจก panoramic มาให้นะฮะก็จะมีม่านปิดเปิดได้จากตรงนี้ แล้วก็ด้านบนเดี๋ยวเอาไว้ว่ากันอีกทีเอาตรงนี้ก่อนนะครับสามารถปิดเปิดจากตรงนี้ได้นะครับ หน้าต่างรถนะครับปิดเปิดจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ประตูท้ายปิดเปิดได้นะครับ ตัวล็อกประตูรถหน้าต่าง เปิดหน้าต่างทุกบานจริงๆอ่ะหน้าต่างนะครับ กระจกหน้าต่างเขามีระบบออโต้ให้ทุกบาน ถือว่าไม่กักนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะมีออโต้ทุกบานนะครับ แล้วก็นี่ปิดหน้าต่างทั้งหมด แต่ประมาณนี้นะสำหรับปุ่มทางด้านนี้ถัดมาครับ ระบบส่องไฟสว่างนะครับนี่ฮะไฟหน้าปิด เปิดอัตโนมัติไฟสูงอัจฉริยะ การปรับไฟสูงนะครับของไฟหน้านะครับ ก็สามารถเลื่อนปรับได้เลยระดับที่เท่าไหร่ ตรงนี้นะครับ ถัดมาไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ไฟขับขี่กลางวัน แล้วก็เลื่อนเวลาปิดเปิดไฟหน้า เมื่อสวิตช์ไฟหน้าอยู่ในตำแหน่งออโต้ไฟหน้าจะดับหลังจากดับเครื่องยนต์แล้วสักพักหนึ่งหลายท่านอาจจะงงนะ เวลาดับเครื่องยนต์แล้วปุ๊บเนี่ยไฟหน้าอาจจะยังไม่ดับทันที หลายท่านอาจจะงงเฮ้ยปิดตรงไหน ถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับเป็นออโต้นะฮะมันก็ต้องรอเวลานิดนึงนะครับ มันจะมีความหน่วงอยู่ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มีโหมดไฟอ่านหนังสือนี่นะครับ เปิดโหมดปิดโหมดนี่ครับมีมาให้นะฮะ นี่ครับ มีแบบอัตโนมัติแล้วก็ manual ควบคุมเองนะทางด้านนี้ แล้วก็ถัดมานะครับ ห้องนักบินอัจฉริยะนะฮะมีอะไรมาให้บ้าง มาดูก่อนเลยที่กระจกนะครับ ตรงนี้ก็ปรับ manual ได้ปกตินะครับ แล้วก็มาปรับที่หน้าจอได้ปกติเหมือนกัน นะครับ การพับ การปรับการกลางอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยกระจกมองข้างพับอัตโนมัติแล้วก็เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ ก็คือรถดับ นะฮะมันก็จะพับให้อัตโนมัติเลย อันนี้คือต้องเปิดทิ้งไว้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ถัดมา ADIGO การขับขี่อัจฉริยะนะครับนี่ฮะ ADIGO การขับขี่อัจฉริยะมีอะไรมาให้บ้างมาดูกัน เริ่มจากนี่เลย นะครับ มีเตือนล่วงหน้านะครับ ไกล นะครับ กลางใกล้ หมายความว่าการเตือนล่วงหน้านะฮะคือถ้ารถมีความกระชั้นชิดนะครับมากๆนะถ้าไกลเนี่ยอยู่ประมาณ 15 เมตร จะมี alarm เตือน ถ้ากลางก็ประมาณ 5 เมตรนะครับถ้าใกล้ก็ประมาณเมตรเมตรกว่าประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราจะตั้งไว้ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ใกล้กลางไกล ก็คือเหมือนกับลงเม่อๆนะครับ อันนี้ช่วยได้นะขับรถในเมืองถ้าเม่อๆใช้ได้นะครับเนี่ยปรับมาเป็นกลางหรือใกล้ได้สบายๆแต่ถ้าเกิดทางไกลๆหน่อยก็อาจจะไว้ตรงกลางนะครับ หรือไกลอะไรประมาณนี้กลางไกลก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็อัตโนมัติเช่นกันนะครับ แจ้งเตือนการชนหลังนะครับ หากมีรถจากด้านหลังเข้าใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว จะมีการตรวจจับความเสี่ยงที่จะชนท้ายรถจากกระพริบไฟ เพื่อแจ้งเตือนรถคันหลังนะฮะอันนี้ถือว่าดีนะ แล้วก็ด้านล่างถัดลงมานะครับ แจ้งเตือนการข้ามเลนด้านหลังโอ้โห อันนี้ผมมองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ระบบความปลอดภัยตรงนี้นะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ขณะถอยรถหากตรวจพบมีวัตถุมาจากด้านหลังนะครับ เนื่องจากการถอยของเรานะฮะและมีความเสี่ยงที่จะชนท้าย ระบบจะแจ้งเตือนผู้ขับขี่ นั่นหมายความว่ากรณีที่เราจะถอยหลังนะครับ ถอยรถเนี่ย มีเด็ก มีจักรยานหรืออะไรเงี้ยที่แบบเข้ามากระทันหันนะฮะเขาจะมี alarm เตือนมาให้ ถ้าเรายังไม่หยุดนะครับ เขาจะทำการหยุดให้เราแบบอัตโนมัติเลย อันนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ ถัดมานะครับ การตรวจสอบจุดบอด ขณะขับขี่หากตรวจสอบพบความเสี่ยงจุดบอดด้านข้างหรือด้านหลัง จะแจ้งเตือนผู้ขับขี่ผ่านกระจกมองหลัง อันนี้คือดีมากนะครับ เขาจะมีสัญญาณ alarm เตือน อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมมองว่าค่อนข้างดีนะครับ ดังนั้นควรเปิดเป็นอัตโนมัติไว้นะครับก็คือเปิดไปทั้งหมดเลย อันสุดท้ายนะครับคำเตือนการเปิดประตู อันนี้ก็ควรจะเปิดอัตโนมัติไว้นะครับ ขณะจอดรถหากพบเป้าหมายที่กำลังเข้ามาใกล้จุดบอดด้านข้างหรือด้านหลังรถจะแจ้งเตือนผู้ขับขี่ อันนี้ถือว่าดีนะครับควรเปิดไว้ ถัดมานะครับ โหมดช่วยกรณีออกนอกเลน โอ้โห อันนี้ทีเด็ดเลย เตือนล่วงหน้า ถ้าเตือนล่วงหน้านะครับ จะเป็น alarm เตือนอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปรับมาตรงนี้ การเตือนพร้อมการเลี้ยว อันนี้นั่นหมายความว่าถ้ามีการออกนอกเลนนะครับ แบบเหมือนเราหลับในหรือเมื่อๆนะครับ ตัวนี้จะทำการแจ้งเตือนและฟ้องเรานะครับ คือมี alarm เตือนมาก่อน แล้วก็พวงมาลัยนะครับ จะดึงกลับเข้าสู่เลนอัตโนมัติทางด้านนี้นะฮะก็แล้วแต่พิจารณานะครับ ใครชอบก็เปิดไว้ ใครไม่ชอบก็ปิดประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันล่างนะครับ การรักษาเลนฉุกเฉินเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วหากรถยนต์เกิดอาการเอ็นเอียงจะมีความเสี่ยงที่จะชน รถจะแจ้งเตือนผู้ขับขี่และควบคุมบังคับเลี้ยวของรถ อันนี้ถือว่าดี ในกรณีที่รถลื่นไถลออกนอกเลนนู่นนี่นั่นนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยบังคับให้เราอยู่ในเลนนี่ถือว่าเป็นประโยชน์กับมือใหม่มากๆนะที่หัดขับรถหรือว่าเพิ่งใช้รถถือว่าช่วยได้ดีเลยทีเดียวด้านล่างนี้นะครับเคล็ดลับการขับขี่คำแนะนำนะครับ ใช้ความเร็วที่ปลอดภัยเนี่ยฮะเขาก็จะมีให้เรานะครับ max จนถึง 200 กิโลเมตรเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ รถถูกตั้งมาที่ความเร็ว 150 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ 150 กิโลเมตร แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่หรือขับขี่ตามกฎหมายกำหนดนั้น ควรจะลงมาที่ 110 นะครับ หรือ 100 ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคฮะเขาจะแจ้งเตือนเรา ถ้าเราจะเกิน 100 กิโลเมตร แบบเสี่ยงโดนตำรวจจับความเร็วอะไรเงี้ยนะเขาจะเตือนให้ก็ถือว่าดีนะอีกหนึ่งฟังก์ชันครับ ช่วยตรวจจับการขับเคลื่อน Edigo ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องเดินรถ ช่วยให้รถอยู่ตรงกลางเลนนะฮะและควบคุมความเร็วและระยะห่างของรถ โอ้โห อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ว่าจะเลือกโหมดกระชับหรือพิถีพิถัน นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับ เสียงเรดาร์จอดรถเมื่อความเร็วต่ำหากตรวจพบเสียงที่จะชน รถจะส่งเสียงเตือนชน เอาง่ายๆนะครับด้วยความที่รถไฟฟ้าเนี่ยเป็นรถที่มีความเงียบอย่างมากจะไม่มีเสียงเครื่องยนต์นะครับ ดังนั้นถ้ามีบุคคลเดินอยู่ด้านหลังหรือจักรยานมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เนี่ยเพื่อให้เขาได้ยินนะครับก็จะมีเสียงเรดาร์ตัวเนี้ยมาให้นะครับก็จะเป็นเสียงวืบวืบวืบประมาณนี้สำหรับ Edigo Mode นะครับก็จะประมาณนี้นะครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับนี่ฮะประมาณนี้นะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถัดมานะครับ การใช้พลังงานในการขับขี่นี่ปึ๊บเข้ามานะครับ หน้าแรกเลยนะครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ การตั้งค่าการขับขี่ การตั้งค่าการใช้ไฟ ระยะทางในการใช้พลังงานนะครับ เริ่มต้นก่อนนะครับ การตั้งค่าการขับขี่มันจะมีโหมดมาให้ครับนี่ฮะ สบายสปอร์ตประหยัดสบายเนี่ยไม่ต้องห่วง ก็คือขับใช้งานในชีวิตประจำวันในเมืองเดินทางไกลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ปรับที่สบายไว้ นะครับ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตอันนี้ก็สายซิ่งนะครับ รู้กันดีนะฮะการปรับเป็นโหมดสปอร์ตมันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องพวงมาลัยด้วยนะครับพวงมาลัยจะตึงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็โหมดประหยัด สำหรับโหมดประหยัดนี่รู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับขับในเมืองรถติดๆก็ใช้โหมดประหยัดได้นะครับ ตรงนี้ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ประหยัดสุดนะครับ นี่เปิดปึ๊บ จะเป็นโหมดประหยัดสุด ทุกอย่างจะอยู่ในความประหยัดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมแอร์นะครับต่างๆนะ ทั้งหมดเลยไฟฟ้าทั้งคันเนี่ยคือใช้ประหยัดสุดนะครับก็จะช่วยได้นะครับ save ไฟฟ้าเนาะประมาณนั้นถัดมาครับทางด้านนี้นะครับ การตั้งค่าการใช้ไฟฟ้านะครับนี่ครับระบบชาร์จแบต แล้วก็มีการปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับโหมดชาร์จแบตเตอรี่นะครับมีอะไรมาให้บ้าง กระแสไฟสูงสุดของการชาร์จ AC สูงสุด 32 แอมป์ถือว่าโหดมาก โดยปกติมันก็จะอยู่แค่ประมาณนี้นะ 16 แอมป์เท่านั้นนะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็มีนัดหมายการชาร์จนะครับมาให้นะครับ ตั้งค่านะครับ เวลานัดหมายจะไปถึงเท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ จะชาร์จตอนไหนยังไงนะครับ ที่ก็จะมีบอกตรงนี้เป็นตารางนัดหมายให้ ก็สามารถใส่ได้นะครับ ถือว่าดี แล้วก็การตั้งค่า อุณหภูมิการชาร์จเร็วล่วงหน้า นั่นหมายความว่าถ้าเราเปิดโหมดนี้นะครับ มันจะทำให้การชาร์จเนี่ยชาร์จได้เร็วขึ้นว่าง่ายๆเนาะประมาณนั้น นี่ครับ อันนี้ก็ตั้งไว้ 3 ชั่วโมงนะครับ หรือ 6 ชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ ก็จะตั้งได้สูงสุด 12 ชั่วโมง โดยส่วนใหญ่ก็จะตั้งประมาณนี้ครับ 6 ชั่วโมงนะ ประมาณนี้นะ ตั้งไว้ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ของโหมดนี้นะฮะ ตั้งค่าป้องกันการขโมยปืนชาร์จ หลายท่านมือใหม่นี่เป็นประเด็นกันพักใหญ่นะครับ ในตอนนั้นนะฮะ ถ้าเราเปิดโหมดนี้อยู่นะครับ เราเสียบปืนชาร์จใส่ตัวรถไว้นะครับ จะไม่มีใครมาสามารถดึงปืนชาร์จออกจากตัวรถเราได้นะครับนี่ฮะตัวนี้ ดังนั้นใครที่เป็นมือใหม่ฟังดีๆนะฮะถ้าคุณไปเสียบปืนชาร์จนะครับ แล้วไม่ได้ปิดโหมดตัวนี้ ตัวคุณเองก็ไม่สามารถดึงปืนชาร์จออกจากรถได้เช่นกัน ดังนั้นถ้าเสียบชาร์จอยู่ นะครับอย่าลืมนะฮะมาปิดตัวนี้ก่อนนะครับเราค่อยไปดึงตัวปืนชาร์จออก แต่ถ้าใครจะไม่ใช้ปิดไว้ยาวๆ ก็ได้ครับไม่แย่ แต่ถ้าใครมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราเอาไปเสียบปืนชาร์จไว้เนี่ยแล้วมีคนไปแอบใช้ของเรานะครับไปเสียบรถเขา ถ้าใครระแวงจุดนั้นนะครับก็สามารถที่จะเปิดตัวนี้ไว้ได้ แต่อย่าลืมปิดก็พอไม่งั้นจะดึงปืนชาร์จออกไม่ได้ ถัดมานะครับการปล่อยกระแสไฟนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันการปล่อยประจุไฟนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กและเริ่มคลายประจุไฟทันที ตัวนี้นะครับให้กำลังไฟมาที่ 3,300 วัตต์ ถือว่ามากทีเดียวเชียวนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่น ๆ หรือแบรนด์อื่น ๆ นะฮะ3,300 วัตต์แต่ผมคิดคร่าวๆให้นะ ให้มา 3,300 นี่คือคุณใช้กระทะไฟฟ้าได้เลยนะ พร้อมเตาปิ้งย่าง <laughs> พัดลมอีกคือให้มาเยอะนะเนี่ยครับเราก็มาเปิดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ไปเสียบปลั๊กนะฮะก็ง่ายๆนะครับ เราก็ดึงไฟจากรถเนี่ยเพื่อไปใช้ประโยชน์ด้านนอกรถนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเสียบปลั๊กไฟ ใช้คอมพิวเตอร์นะครับโน้ตบุ๊กพัดลม อย่างที่บอกไปครับเตาปิ้งย่างกระทะไฟฟ้าใช้ได้หมด นะครับถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับโหมดนี้ก็จะไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะก็จะเป็นโหมดการจ่ายไฟออกจากตัวรถเพื่อไปใช้งานนั่นเองถัดมาครับระยะทางในการใช้งานนะครับ ตัวนี้หลายรุ่นนะครับไม่สามารถรีเซ็ตได้นะครับแต่ตัวนี้รีเซ็ตได้หมดนะครับ นี่ครับ และเป็นเหมือน story นะครับให้เราดูนะครับว่าทริป A ทริป B เราเดินทางกี่กิโลเมตร ใช้แบตไปเท่าไหร่เฉลี่ยแล้วแบตประมาณเท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้ได้กี่กิโล ก็จะบอกจากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับสามารถรีเซ็ตค่าได้นะ โอเคเลยนะครับนี่สำหรับโหมดนี้ก็จะประมาณนี้นะโหมดใช้พลังงาน กลับมาทางด้านนี้นะครับ พลังขับเคลื่อนของแชสซีบึ้งกดเข้าไป นะครับ ก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ นี่ก็จะมีออโต้โฮนะครับ มีช่วยขับขี่ถนนลื่นนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีโหมดลากจูง แล้วก็ที่จอดรถสะดวกสบายประมาณนั้น ชื่ออาจจะฟังแปลกๆนะครับเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันตรงนี้มาให้ ด้านล่างนี้นะครับ การตอบสนองของเบรกนะเขาจะมีแบบมาตรฐานแล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับ ก็เข้าใจกันง่ายๆ ก็คือ ถ้ามาตรฐานก็คือใช้รถแบบปกติทั่วไปนะครับ ไม่ได้เร็วมากนะครับ ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตก็ความนึบของเบรกจะสูงขึ้นว่าง่าย ๆนะครับ ด้านล่างนะครับ แรงบังคับเลี้ยว อันนี้หมายถึงความตึงพวงมาลัยความหน่วงของพวงมาลัยนะครับ ถ้าเป็นโหมดสบายก็จะเลี้ยวง่ายๆหน่อยนะครับพวงมาลัยจะไม่ตึงมากสำหรับความเร็วต่ำนะครับ ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ก็สำหรับแบบ ขับเร็วๆนะครับ หรือว่าทางเลี้ยวเยอะๆเขาเยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับพวงมาลัยก็จะตึงๆหน่อย ประมาณนี้นะทางด้านพลังขับเคลื่อนของแชสซีเขาจะขึ้นโหมดประมาณนี้นะครับ ก็ฟังก์ชันก็จะอยู่ประมาณนี้ทั้งหมดเลย ด้านล่าง อุปกรณ์เสริมตัวรถ ทีนี้ทีเด็ดเลยนะครับ ย้อนกลับมาที่พวงมาลัยเลยทันทีนะครับ นี่ครับที่พวงมาลัยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ จะทำงานพร้อมกันกับหน้าจอตัวนี้นะครับ เขาก็จะให้เรานะครับเลือกทางลัดนะครับนี่ฮะเขาจะมีบอกมาให้นะครับ เราจะเลือกอะไรอ่ะ เยอะมากนะครับ ปิดเสียงมัลติมีเดียคลิกเดียวก็คือตัวนี้นี่นี่นี่ด้านซ้ายนะครับอย่างที่บอกไปเนาะในด้านขวาเหมือนกันนะครับนี่ครับ ย้อนกลับไปนิดนึงอ่ะ นี่ครับมันจะมีด้านซ้ายนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ด้านขวานะครับ ประมาณนี้ ด้านขวาก็คือตัวนี้นี่ครับ เป็นทางลัดขึ้นอยู่ว่านะครับ <laughs> เราจะใช้ให้เขาเป็นฟังก์ชันใดนะครับเรียกง่ายๆว่าโหมดทางลัดละกัน ก็มาตั้งค่าที่ตัวนี้เลยนะครับ ถัดลงมานะครับ ล็อกอัตโนมัติตามความเร็วรถ อันนี้เปิดไว้ก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะครับ การทำงานของเขาคือถ้าเรากดตัวนี้ถ้าเรากดตัวนี้เป็นโหมดออโต้ไว้นะครับเขาจะทำงานก็คือถ้าเราขับเกินความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปุ๊บรถก็จะล็อกอัตโนมัติทันทีก็แล้วแต่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ประมาณนั้น แล้วก็ปลดล็อกอัตโนมัติเมื่อรถจอด อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เราจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติเราอยากจะกดเองก็ได้ หลายคนชอบเป็นโหมดออโต้นะครับ ดับเครื่องปลดล็อกเลย หรือจอดรถเหยียบเบรกใส่ตัว P ปลดล็อกเลย ก็ตั้งค่าจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็การปลดล็อกแบบ Active อัจฉริยะเมื่อรถล็อกอยู่โปรดนำกุญแจและชาร์จไว้ใกล้ตัวรถแล้วประตูทั้ง 4 บานจะปลดล็อกอัตโนมัติ อันนี้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ ถ้าเราเปิดโหมดอัตโนมัติไว้กุญแจอยู่กับตัวนะครับ เดินมาใกล้รถในระยะที่เขากำหนดไว้นะครับ รถก็จะปลดล็อกทั้งหมดเลย ก็ขึ้นอยู่กับเราเราสะดวกไหมบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่ชอบเลย ถ้าเกิดเอามาใช้อย่างเงี้ยแบบเดินใกล้รถบ่อยๆแล้วประตูมันก็เปิดบ่อยๆก็ปิดก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ แล้วก็การล็อกแบบ Active อัจฉริยะ เมื่อปิดประตูโปรดนำกุญแจอัจฉริยะออกห่างจากตัวรถและปิดประตู 4 บาน ประตูจะล็อกอัตโนมัติอันนี้เข้าใจง่าย ถ้าเราเปิดไว้นะครับ เราลงรถโดยที่เรายังไม่ล็อก ถ้าเราเดินผ่านจากตัวรถไปในระยะหนึ่งที่เซ็นเซอร์จะทำงานเนี่ย รถเขาจะล็อกอัตโนมัติ ถ้าเราเปิดโหมดนี้ แต่ถ้าสมมติเราไม่เปิดเราปิดไว้นะครับ ถ้าเราปิดไว้ เราต้องกดที่กุญแจเท่านั้นประมาณนี้นะฮะก็แล้วแต่ ว่าใครจะเปิดหรือไม่เปิด นะครับ แล้วก็กุญแจเซ็นเซอร์ประตูท้าย อันนี้ทีเด็ดเลยนะครับ เมื่อรถยนต์รับรู้ได้ถึงกุญแจอัจฉริยะประตูด้านหลังจะเปิดอัตโนมัติ คือเอาง่ายๆมันเป็นเขาเรียกอะไร key sensor แล้วกันนะครับ ถ้ากุญแจอยู่กับตัว แล้วเรากำลังยกลังของยกสัมภาระต่างๆ เพื่อจะไว้ประตูด้านหลังนะครับ คือประตูที่ 5 หรือว่าแฮชแบ็กข้างหลังนะฮะ ก็แค่ไปยืนเฉยๆประมาณ 3 วินะครับ ประตูท้ายก็จะเปิดอัตโนมัติให้เรา โหมดนี้ก็จะทำงานแบบนี้เลย แล้วก็เปิดและไม่ส่งเสียงเตือนนะครับ เปิดและส่งเสียงเตือนก็คือประตูด้านหลังนะครับ เราชอบแบบไหนล่ะ เปิดแบบส่งเสียงเตือนไหม หรือเปิดแบบไม่ส่งเสียงเตือนก็เลือกเอาเลยนะครับเนี่ยเลือกได้หมด ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ การตั้งค่าระบบ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการตั้งค่าพื้นฐานทั่วไปนะครับ ความสว่างหน้าจอควบคุมกลางก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยปรับหน้าจอได้นะครับ แล้วก็ ความสว่างของหน้าจอแผงหน้าปัดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับนี่ก็ปรับได้ จากตรงนี้เลยนะครับ ก็มีธีมให้เลือกนะครับ สีอ่อนสีเข้ม หรือว่าจะเป็นระบบอัตโนมัติได้หมดนี่ครับ สีเข้มก็ไม่แย่นะ สวยดี สีอ่อนก็ได้ไม่แย่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ระยะเวลาคงหน้าจอระบบปรับอากาศ ถ้าสมมติเราตั้ง 15 วิ เราเข้าโหมดนี้มาปุ๊บ เราไม่ทำอะไรกับหน้าจอเนี่ยครับ ที่เป็นแอร์แผงแอร์ควบคุมแอร์เนี่ย 15 วิ เดี๋ยวเขาก็จะตัด เรารอดูนะครับ พอถึง 15 วิ ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับหน้าจอต่างๆ เขาจะตัดลงมานะฮะ นี่ประมาณนี้ ดังนั้นผมคิดว่าเรา 10 วิก็น่าจะพอนะสำหรับตรงนี้นะ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ การเรียงลำดับในแถบบริการด่วนกดค้างไว้แล้วลากตกคุมด้านล่างเพื่อกำหนดลำดับ โอ้โห ถ้าฟังอย่างนี้นะ ผมว่างงนะ แต่ผมอธิบายง่ายๆนะฮะเหมือนเราจัดการเดสก์ท็อปมือถือเราอะนะฮะ กดจิ้มค้าง ลาก กดจิ้มค้าง ลากนะครับซ้ายขวาประมาณนี้คือส่วนประกอบแล้วก็ควบคุมยานยนต์ มันจะอยู่กับหน้าจอหลักเดี๋ยวเราออกไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ ข้อจำกัดการฉายภาพวิดีโอและหน้าจอขณะขับขี่ อันนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะในการใช้รถใช้ถนน นี่ครับแล้วก็รูปแบบเวลานะครับ แล้วก็ทางด้านนี้กิโลวัตต์ฮาวต่อ 100 กิโลเมตร แล้วก็เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เลือกได้หรือว่ากิโลวัตต์ฮาว100นาทีหรือไมล์นะครับเนี่ยได้หมดเลยกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าไมล์ต่อชั่วโมง ก็ปรับตรงนี้นะฮะแล้วก็ อุณหภูมินะครับ เป็นเซลเซียสกับฟาเรนไฮต์นะครับ ก็เลือกได้ อันนี้คือตั้งค่าพื้นฐานนะ ขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับ ตั้งค่าเสียง โอ้โห อันนี้บันเทิงมากต้องใช้เวลาเลยแหละนะครับ ก็จะมีเสียงปลุกนะคนขับด้านข้างคนขับ ควบคุมรถด้วยเสียงอัจฉริยะ อันนี้ก็คือเหมือนกับสั่งงานด้วยเสียงเนาะก็ใช้ได้นะครับ เปิดไว้ก็ได้นะครับ ก็จะสั่งงานด้วยเสียงนะฮะ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ ระยะเวลางดคำเรียกใช้ หลังจากปลุกระบบคำสั่งงานด้วยเสียง ก็สามารถออกคำสั่งได้โดยไม่ต้องปลุกซ้ำภายในระยะเวลาหนึ่งก็คือคำสั่งเสียงนะครับ เราจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่ 15 วิหรือ 30 วินะครับ เพื่อจะสั่งซ้ำประมาณนั้นละกัน แล้วก็เมนูภาษานะครับ ภาษาอังกฤษภาษาไทย ขึ้นค่าเริ่มต้นฟื้นฟูนะครับ แล้วก็การจัดความเป็นส่วนตัวและการบันทึกประวัติ อ๋อ โอเค ตรงนี้เราไปยุ่งกับเขาดีกว่านะครับ ก็เป็นข้อมูลของตัวรถไปนะครับก็สามารถตรวจสอบได้นะ มันจะมีประวัติสวิตอะไรเงี้ยประมาณนี้ แล้วก็เสียงอีกอันหนึ่งก็คือนี่ Indigo Sound เข้ามาปรับได้เลยนะครับ ย้อนกลับไปตัวปรับเสียงหน้าแรกแล้วแหละฮะนี่ครับนี่ครับประมาณนี้ปลดล็อกด้วยเสียงเนี่ยครับปลดล็อกเสียงแจ้งเตือนล็อกอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอยู่ในหมวดกับพวกคำสั่งเสียงนะฮะประมาณนั้นตั้งค่าเสียง ปัจจุบันอดีต ถ้าปัจจุบันก็เป็นเสียงอย่างนี้ ตึ้งนะครับ อดีตเป็นเสียงแป๊ก <laughs> แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ ถัดมานะ ระดับเสียงเปิดเครื่อง เมื่อเปิดเครื่องจะใช้ระดับเสียงล่าสุด เป็นค่าเริ่มต้น หรือปรับเป็นค่าปานกลาง อันนี้ก็คือมันจะมีปรับเองอยู่แล้วด้วยนะครับ มีระดับเลเวลของเสียง แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ ชดเชยระดับเสียงตามความเร็ว ปิดหรือเปิด ก็ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ ชดเชยระดับเสียงตามความเร็ว อ๋อ ก็คือประมาณว่าถอยหลังนะครับอันเนี้ยฮะเมื่อเสียงเตือนระบบช่วยเหลือการขับขี่หรือถอยหลังเกิดขึ้นระดับเสียงจะเปลี่ยนไปตามด้วย โอเค เราจะปิดก็ได้หรือลดลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงก็แล้วแต่นะครับ ก็ตรงนี้เขาปรับเป็นลดลงไว้ด้านล่างสุดระดับเสียงของมิเตอร์ก็จะมีต่ำกลางสูงนะก็ความดังแหละประมาณนั้นนะครับ ก็อยู่ที่กลางๆแล้วกัน ถัดมานะครับ ระบบอ๋อก็คือจะเป็นบอกสเปคนะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับเนี่ยอย่างเช่นปัจจุบันภาษาไทยพื้นที่จัดเก็บข้อมูลพวกเฟิร์มแวร์แล้วก็ฟื้นฟูค่าโรงงานต่างๆนะครับ ตรงนี้เราก็จะไม่ไปยุ่งกับเขานะครับสำหรับเจ้าของรถเท่านั้นนะครับ ที่จะใช้ฟังก์ชันนี้จริงๆจังๆได้นะครับ ก็จริงๆไม่ต้องไปยุ่งก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ามีการอัปเดตอะไรต่างๆนะครับ เขาก็จะเข้ามาที่ศูนย์นะครับ ก็จะเป็นตัวบอกค่าทั้งหมดเลยทางด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้แจ้งเตือนการคงสภาพการใช้ไฟฟ้า อันนี้ก็เปิดอัตโนมัติไว้นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนแผนที่เปิดไว้ App Store เปิดไว้นะครับ ถ้าไม่เปิดก็คือใช้ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นใช้แอปไม่ได้นะครับ แล้วก็แผนที่นะครับ Google Map ก็ใช้ไม่ได้ถ้าไม่เปิดนะครับ ประมาณนี้เนาะ เราย้อนกลับมาเมนูหลักกันนิดนึงนะครับ ก็กดมาที่ตัวนี้นะครับ ขวาสุดรูปบ้านปุ๊บ ก็จะกลับมาที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็มาดูตัวถัดมานะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มแอร์นะครับ ปรับแอร์นะฮะเนี่ย เป็นตัวเล็กๆนะครับ สามารถกดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้งานคำสั่งเสียงก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ ก็จะเป็น ตัวปรับเขาเรียกอะไรไล่ไอไล่หมอกนะครับ ที่เกาะกระจกประมาณนั้น เราจะสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ปรับตรงนี้ก็ได้ไม่แย่ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ เป็นการปรับแอร์นะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมาย ปิดแอร์ auto eco ตอนนี้ใช้ eco อยู่นะครับ เป็นโหมดประหยัดพลังงานสำหรับรถจอดนิ่งๆนะ ประมาณนั้นนะครับ สำหรับรถจอดนิ่งๆ ก็จะปรับตรงนี้เลย นะฮะนี่ฮะ eco นะ ถ้ารถจอดนิ่งๆนะครับ ก็ใช้ตรงนี้หรือว่ารถติดๆ หรือว่าเราไปจอดรอซื้อของหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับปรับมาเป็น eco เลยจะดีมากนะครับ ก็จะช่วย save ตัวไฟไปด้วยในตัวเนาะประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ก็ปรับอุณหภูมินะครับ นี่ฮะ18 องศา ปรับตรงนี้พัดลม ก็ปรับได้ทางด้านนี้ทั้งหมดเลย ปรับพัดลมนะครับความแรงลมมาตรงนี้นะครับ จะเลือกเย็นเร็วร้อนเร็วได้หมด เพราะว่าตัวนี้มีฮีตเตอร์ให้ด้วยนะครับ การระบายอากาศย้อนกลับมานิดนึงนี่ครับโหมดระบายอากาศนะครับนี่ฮะก็จะทำงานประมาณนี้นะ เท่นะผมว่าเนี่ยแล้วก็ทางด้านนี้นะครับ อีกหนึ่งปุ่มนะครับด้านล่างใกล้ๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่ ปุ๊บก็จะเป็นกล้องนะครับนี่ เป็นกล้องนะครับมีแบบ ด้านหน้านะครับ แบบ360 องศา แล้วก็นี่ฮะมีโหมดตรงนี้ด้วยนะครับ 3D 3D ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยภาพ 3D ถ้า 2D ก็จะอย่างเงี้ยนะฮะ 3D ก็จะดูเป็นภาพแบบเหมือนการ์ตูนนิดนึงนี่ฮะตัวรถเราประมาณนี้แล้วก็โหมดมุมกว้างนะครับนี่ฮะ มุมกว้างจัดเข้าไป นี่ครับมุมกว้างจะเป็นแบบนี้นะครับ เราเลือกได้เลยนะครับ มุมกว้างหลังหน้าล้อโอ้โหคือ แบบเท่อะดูดินี่ฮะ มุมกว้างหน้าหลังล้อหน้าล้อหลัง โอ้โห นะให้มาแบบเต็มๆนะครับแอบมีตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ตั้งค่า เห็นนะฮะมีตั้งค่าด้วย <laughs> ออกจากเคลียร์พีนะครับ ทันทีหรือว่า 30 วิต่อมาแชสซีโปร่งใสก็คือเหมือนกับว่าด้านข้างนะครับเนี่ยฮะจะให้มันโปร่งใสหรือว่าเห็นก็ได้ประมาณนี้นะ ก็มีอะไรอีกอ่ะอ๋อมีต่ำกลางสูงปรับได้หมดเลยนะครับเจ๋งอยู่นะครับ แล้วก็ เส้นวงโคจรนะครับนี่ฮะ เส้นวงโคจรก็คือตรงนี้ เหมือนช่วยเลี้ยวอ่ะนะฮะประมาณนั้นนะ นี่ครับเส้นวงโคจร พาโนรามาที่เปิดใช้งานสัญญาณไฟเลี้ยวอ๋อโอเค เปิดแล้วก็มันก็จะมีภาพขึ้นมาให้ประมาณนั้น โอเค ประมาณนี้อ่ะอันนี้ไม่ยากนะครับ ใช้งานง่ายอ่ะกลับมาที่มุมกว้างอีกทีนึง โอ้โห ดูสิฮะ เป็นไง โหมดตัวนี้เจ๋งอยู่นะสำหรับผมนะครับ คือมันช่วยในการขับขี่แม้กระทั่งตอนจอด หรือว่าในขณะที่เราจอดอยู่แล้วเราไม่อยากจะลงไปดูรายละเอียดอะไรมากมาย สามารถเปิดจากตัวกล้องได้เลยนะครับ ตรงนี้ได้เลยว่าจะย้ายมาที่คีย์ลัดก็ได้ปุ่มกดตรงนี้ได้หมดเลย ประมาณนี้นะ ย้อนกลับมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มล็อก ประตูนะครับ กดตรงนี้ได้เช่นกัน ส่วนตัวนี้ก็จะย้อนกลับไปโหมดตั้งค่าอันสุดท้ายเลย ตั้งค่าระบบนะครับเนี่ย พวกปรับเสียง ปรับแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ก็มาจากตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ App Store นี่ครับประมาณนี้อยู่ทางนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆนะ ประมาณหนึ่งเขายังไม่ได้ใส่อะไรมามากมายเท่าไหร่สำหรับแอปนะครับ ยังไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ปุ๊บ กดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นสัญญาณGPS นะครับนี่ครับก็จะขึ้นเป็นแบบให้แบบนี้ นี่ฮะขึ้นเป็นแบบให้นะฮะถ้ากดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะกลับไปที่ นี่ครับกดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่หน้าเดสก์ท็อป โล่งๆ clean ๆแบบนี้ ฟังก์ชันนี้สามารถใช้สำหรับคายประจุไฟฟ้าสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือ ก็นั่นหมายความว่านะครับ คือเราเอาไฟจากตัวรถเพื่อเอาไปใช้ด้านนอกนั่นเองนะครับ อาจจะไปทำ เสียบปลั๊ก หุงข้าวผัดนู่นนี่นั่น อาจจะไปใช้กับพัดลมนะครับโน้ตบุ๊กหรือว่ากระทะเตาปิ้งย่างได้หมดนะ เพราะว่าไฟให้มาตั้ง 3,300 วัตต์ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นี่ฮะอีกหนึ่งจุดนะครับ หลังจากสตาร์ทรถแล้วใช้ปืนปล่อยตึ๊ดๆๆเมื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้ารถจะคายประจุไฟทันทีอ๋อโอเค อันนี้ก็ ลักษณะใกล้กันนะครับ เสียบปลั๊กและคายประจุไฟทันทีก็คือ มีการเสียบปลั๊กเพื่อจะเอาไฟออกมาใช้ข้างนอกนะครับ เขาก็จะคายประจุไฟหรือเราจะปิดเปิดแบบ manual ก็ได้ไม่ว่ากันนะทางด้านนี้นะแล้วก็ลงมาทางด้านนี้นะครับ นี่แล้วก็อันนี้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ แบบตรวจจับน้ำฝน หรือจะกดแบบเป็นปรับเป็นระยะก็ได้นี่ฮะได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ความไวสูงต่ำเริ่มนี่ตรงนี้นะครับนี่ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ ปรับได้ที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ แบบตรวจจับน้ำฝน หรือว่าเราจะกดปรับเป็นระยะก็ได้ได้หมดนะครับ ความเร็วก็เลื่อนได้เลยนะครับ ช้าหรือเร็วนะประมาณนี้ โหมดการบำรุงรักษาที่ปัดน้ำฝนอันนี้นะครับ ควรรู้ทั้งมือใหม่และมือเก่าเลยนะสำหรับตัวนี้นะ ฟังก์ชันนี้นะแต่ผมใช้ให้ดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะมาฟองที่ตัวนี้นะครับ นี่ฮะที่ปัดน้ำฝน คือเวลาที่เราจะเปลี่ยนใบหรือทำความสะอาดกระจกนะครับ ก็ควรมา กดที่โหมดตัวนี้นะครับ ไม่งั้นเราจะทำงานไม่ได้ เราจะง้างเขาไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าเราจะ เปลี่ยนใบปัดนะครับทำความสะอาดกระจกก็มาเนี่ยฮะก็มากดที่ตัวนี้นะครับดูกันอีกทีนี่ครับ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าปิดก็เขาจะกลับลงไป ประมาณนี้สรุปแล้วกันถ้าใครจะเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนทำความสะอาดกระจกก็อย่าลืมนะครับ ใช้ตัวนี้ประมาณนี้นะ แล้วก็ฟังก์ชันนี้ครับส่วนใหญ่จะเปิดอัตโนมัติไว้ คือจะเป็นเครื่องปรับอากาศภายในตัวรถนะ พวกระบายกลิ่นอับกลิ่นแห้งอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเปิดไว้อัตโนมัติ แล้วก็ปลดล็อกระบายอากาศ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ จะเปิดอัตโนมัติก็ได้ ไม่เปิดก็ได้นะครับ เป็นการระบายอากาศ แล้วก็การชาร์จแบบไร้สายนะฮะ ฟังก์ชันนี้อยู่ทางด้านนี้ นี่ครับ เป็น wireless charge นะครับ นี่ครับ ทางด้านนี้จะมีเฉพาะตัวพรีเมียมนะครับ ถ้าเป็นตัว standard จะไม่มีตัวนี้มาให้ ดังนั้นนะครับ ถ้าอยากได้แบบนี้ต้องตัวพรีเมียมเท่านั้น <laughs> ประมาณนี้ แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้าย เอาจริง แนะนำ อย่างนี้ดีกว่านะฟังก์ชันตัวนี้นะปิดแบตเตอรี่ทั้งหมดในรถนะครับถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับ มันจะเป็นการตัดไฟในรถทั้งหมดเลย ประโยชน์ของการใช้งานโหมดนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตอนชาร์จนะผมคิดว่านะน่าจะดีที่สุดก็คือเราปิดตัวนี้ไปปุ๊บเราก็ปล่อยให้รถชาร์จไปเรื่อยๆนะครับจนครบเวลาที่เต็มแล้วเราก็ค่อยกลับมาเปิดใช้งานประมาณนั้น
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิธีการแนะนำขั้นตอนการใช้งานนะครับรวมไปถึงการอธิบายฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในหน้าจอกลางนี้นะครับของ Aion UT หากข้อมูลไหนที่ผิดพลาดหรือตกหล่นทางเราก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆและถ้าหากท่านใดนะครับอยากให้เราไปรีวิวจุดไหนเพิ่มเติมหรือรุ่นไหนแบรนด์ไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยยังไงคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ